ลองด้วยตาเปล่านี่ประมาณกี่พันตัวได้เกินปะ
เกิน
ถึงหมื่นไหม
อืม
DJ A.E.
DJ A.E.
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจะพาไปร้านเสื้อผ้าขายส่งขายกระสอบเลยนะ ผมไปดูใน Facebook มาเว้ยเพื่อนๆมีเสื้อวินเทจเสื้อฮาวายเสื้อมัดย้อมเสื้อวง คือโคตรเสื้อรวมที่นี่หมดเลยนะฮะ ก็จะมีราคากระสอบราคาปลีกนะฮะ วันนี้ผมจะไปดูมัดย้อมกระสอบนะครับ แล้วก็จะไปดูเสื้อปลีกด้วยเห็นเขาบอกว่าไม่มีขั้นต่ำเว้ยเพื่อนๆคือไปคัดได้เลยเป็นเสื้อแบบ เกรด B เกรด A อะไรเงี้ยตัวละ10 บาทด้วยเพื่อนไม่มีขั้นต่ำตัวเดียวก็10 บาท 2 ตัวก็ 20 อะไรแบบเนี้ยวันนี้ผมจะไปดูกันนะฮะจากบ้านผมไปพระราม2นะฮะวันนี้ออกกันเย็นเลย6 โมงนะฮะงานด่วนจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไง Let's go!
DJ A.E. DJ A.E.
คุณชายและเสื้อผ้าของเขาในดง
ไอ้สัตว์
จริงๆก็เหมือนเด็กน้อยที่มันไปวิ่งเล่นบน ของเล่นนะแต่นี่แบบวิ่งเล่นในดงเสื้อผ้า เป็นความภาคภูมิใจของเขา
5 6 7 8ตัว ให้2ตัวดีกว่าจะได้ครบ100ใส่ XL เว้ยจะได้10 บาทเองนี่ ที่ใส่แบบฮิปฮอป โอเคนะครับก็ถึงบ้านแล้วเว้ยเพื่อนๆผมก็ใช้เวลาผมไปถึงก็เกือบออกจากบ้านประมาณ 4-5 โมงไปถึงก็เกือบทุ่มแล้วอะวันนี้เขาปิด 4 ทุ่มแต่ผมใช้เวลาเลือกประมาณ 2-3 ชั่วโมงไม่ถึงประมาณชั่วโมงนึงนี่ถุงโคตรใหญ่อะดูดิ ใหญ่กว่าตัวผมอีกเนี่ยพอให้มา โคตรใหญ่เดี๋ยวผมให้ดูว่าผมได้อะไรมาบ้างวันนี้นะฮะ ตัวที่หนึ่งฮะ เป็นเสื้อแดงล้วนเป็นเสื้อสีพื้นด้วยเพื่อนๆเดี๋ยวให้กูทำอะไรเนี่ยเอาโอเคนี่เป็นไง เห็นไหมเสื้อสีล้วนนะฮะเป็นสีแดงล้วนนี่ นี่เป็นเสื้อ US นะนี่นะ เป็นเสื้อ US ไว้เพื่อนๆสีล้วนดูคอมันดิ คอแม่งโคตรดีอ่ะมันไม่ใช่คอแบบบงบงบวยๆอ่ะไม่ใช่คอแบบยานๆอ่ะ เป็นคอแบบ คอดีเลยอ่ะเนี่ยเฟี้ยว นี่ US 10 บาท ตัวต่อมานะฮะ นี่เพื่อนๆอันนี้ present เฟี้ยวอยู่นะตัวเนี้ย USA เป็นแขนยาวลายขวางสีแดงนี่เฟี้ยวๆเลย10 บาท ไอ้นี้ก็เจ๋ง อันนี้ เป็นเสื้อผ้าล่ม นี่10 บาทมีฮู้ดเป็นลายเสือเว้ยนี่ เห็นนะ มืดว่ะแต่ก็เห็นอยู่นะนี่10 บาท โอ้ยเหนื่อยว่ะ ตัวต่อไป นี่ตัวนี้ก็น่ารักเว้ย นี่เป็นสีเทาอย่างนี้นี่เป็นรูปหมีผมชอบน่ารักดีเป็นหมีถือปืน นี่10 บาทคือมันต้องเสียเวลาเลือกหน่อยเว้ยกองมันใหญ่มากถ้าเห็นในวิดีโอแล้วใช่ไหม นี่อันนี้ มัดย้อม วินเทจหน่อย อันแน่นี่ US 10 บาท ตัวต่อมา โอ้ยตัวนี้ผมชอบสีแม่งแป่นดีดูดิ สีชมพูแบบในกล้องมันอาจจะซีดๆหน่อยจริงๆมันสดมากเว้ยสีชมพูแบบแป่นเลย นี่เสื้อ US นี่คอมันเขียน US อยู่เลย10 บาท คือมันต้องแบบ มีเวลาเลือกหน่อยเว้ยมันแบบจริงๆมันค่อนข้างเยอะมากอ่ะแบบเป็นพันสองพันตัวได้นะยังไม่หมดมีอีกนี่เป็นไง เสื้อมัดย้อมแบบเหมือนงาน handmade อ่ะเหมือนเขาทำเองอ่ะทำมือขึ้นมานะฮะนี่มัดย้อม US เหมือนกันนี่ป้ายกิลเดนเห็นไหม10 บาท ยังไม่หมดยังไม่หมดมีเยอะเลย นี่เสื้อสีม่วง ม่วงแบบวินเทจ เสื้อสีล้วนนะฮะ สภาพยังดีดูคอดิ คอแบบแน่นๆน่ะไม่มีย้วย นี่ก็ป้าย US เหมือนกันนี่10 บาทตัวสุดท้ายเว้ยนี่อันนี้เด็ดเลย นี่ US เหมือนกันข้างหลังมีเบอร์ด้วย เออเหมือนเป็นเสื้อเบสบอลหรือว่า น่าจะเป็นเบสบอลนะหรือไม่ก็อเมริกันฟุตบอลอ่ะ10 บาทของ US สวยอันเนี้ย ก็หมดแล้วถุงโคตรใหญ่โอเคใหญ่กว่าตัวผมอีก คือสรุปเว้ยวันเนี้ย ผมมีเวลาเลือกเสื้อน้อยเพราะว่าเขาจะปิด ก็ ใครที่มีเวลาว่างก็ลองไปเลือกดูนะครับของดีและถูกยังมีอยู่จริงแต่มันต้องเสียเวลาหน่อยแนะนำไปเยอะๆไว้ช่วยกันมุงตุ้มตุ้มตุ้มช่วยกันเลือกโคตรมันจริงเพราะมันเยอะมากเว้ยเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าผมมีสถานที่ใหม่ๆหรือว่าอะไรมาแนะนำหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนผมก็จะมาบอกเพื่อนๆอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป Let's get it gang.